โห
โอ้
อุ้ย
ซีรีส์ตู้กระจกภาคสองครับ
อ่าตู้อีกแล้วครับ
ทุกท่านสนใจที่จะมาร่วมดื่มฉลองให้กับเทปแรกของรายการเราไหมครับ
<laughs> แม่
ดื่มได้เหรอคะ
ครับ
มาดื่มด้วยกันเลยนะครับ
ฉลองอะฉลองอะไรอะคุณ
ก็นั่นน่ะสิฉลองอะไร
อืม
ทำอะไร
โอ้
เฮ้ย
อ่านี่คือ
เฮ้ย
ยอดแก้วจริงๆด้วยอ่ะ
แก้วครับ มีแก้วอยู่ในตู้นะครับ
เฮ้ยแก้ว
ยอดเลย
โอ้ยนั่นน่ะสิ
ใช่แก้วจริงๆด้วย
เอ๊ะ
อ่าโอ้โห
ทำได้ไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทุกท่านเห็น
ตู้
เขาทำได้ยัง
มือผม
เปล่าๆ
ไงอ่ะฮะ
ใช่ไหมครับเนี่ย
แล้วแก้วมันมาได้ไงอะฮะ
นั่น
เออนั่น
แก้วมาจากไหนอะ
สิ
น่ะสิไปซุกเอาไว้ยังไงอ่ะ
โอเคครับ คราวนี้
โอ้
โอ้
เห็นไหมครับมันมีแก้ว
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เออ
ทีนี้ผมจะทำให้มันจมบ้างนะครับ
เออเอาทำดิ
ครับ
อ่ะจมลงไป
เอาเริ่มจบจบแล้วจบแล้ว
หายไปหาย
อุ้ยจม
จบแล้ว
ไปหายไป
หายไปแล้วเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย
จงพอมาได้แล้วนี่เห็นไหมครับ
สุดยอดไป
โอ้
โอ้โห
เลยกลับมาได้ด้วยฮะ
ฮะ
กษัตริย์มิดาส
อ่ะฮะอะไร
กษัตริย์อยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ
โอ
แล้วเหรอจริงเหรอ
แขกมีสามคนก็ต้องมีแก้วสามใบสินะครับ
้
โอ
โอ้
สุดยอด้
อ่ามาใบ
สุดยอดเลย
สามใบเลยเหรอ
แล้วทีนี้ก็ครบตามจำนวนคนแล้วนี่คือหนึ่งในเรื่องพิศวงของฮอลัสน้ำของกษัตริย์มิดาสนั่นเองครับ
ครับ
โอ้
ฮะ
โอ้ยสุดยอดไปเลย
อ่าฮะ
แก้วตั้งสามใบแต่ไม่เห็นเลยสักใบนะเนี่ย
จะเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้นะครับ
เออก็อยาก
ครับ
ค่ะอยาก
ดูเหมือนกันนะอยาก
เชิญปลด safety lock
ดูค่ะ
ดูมาก
ได้เลยเชิญครับ
ดูซิ
เอาปลดอีกนะเอออ่ะ
เออเปิดเอ้ยอ่ะ
นี่จะปลดล็อกก็ทำได้
ได้ไปแล้ว
นี่คือเรื่องพิศวงเหมือนกันนะเชิญเลยครับเชิญเต่าไหคุงช่วยอธิบายที
ดังใจเลยนะเนี่ย อืมโอเคได้อยู่แล้ว
สุดยอด
อธิบายซิว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะฮะ
ได้ครับ
ครับเอาละครับ
ความลับก็คือการหักเหนั่นเองล่ะครับ
เออ อ๋อการ
มา
การหักเห
หักเห เนี่ยน
เหรอ
ครับ
หักเหนะครับ
ะ
ตัวจริงของน้ำของกษัตริย์วีดัสก็คือน้ำมันที่เราใช้ปรุงอาหารธรรมดาธรรมดานี่เองล่ะครับคุณ
เอ๊
เฮ้ยเนี่ย
อ๋อ
ะ
นะ
เหรอที่ซื้อได้ตามตลาดเนี่ยนะ
อืม
ถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ยกลิ่นน้ำมันจริงๆด้วยอ่ะ
ใช้ทอดเทมปุระเหรอ
เออ
น้ำมันธรรมดาธรรมดา
น้ำมัน
อ๋อเห
เลยล่ะครับ
เออ
รอ
ความจริงก็คือเรามองแก้วผ่านน้ำมันไม่ได้นั่นเองครับ
เอ๊
เอ้ย
เอ๋
ะ
ที่เรามองสิ่งโปร่งแสงอย่างแก้วหรือน้ำได้ก็เพราะการหักเหของแสงหรือก็คือแสงมันเกิดการหักเหนั่นเองครับและค่า
อืม
อ๋อ
หักเหของน้ำมันกับแก้วก็คือ หนึ่งจุดสี่ ด้วยเหตุนั้นพอเราใส่แก้วลงไปในน้ำมันแก้วก็จะเหมือนกลืนหายไปกับน้ำมันจนเราไม่อาจจะมองเห็นมันได้ยังไงล่ะครับ
อืม
อ๋อ
ยังอุตส่าห์
อย่างนี้
อย่างนี้
หาวิธีคิดได้อีก
นี่เอง
นี่เองอ่ะ
แล้วเนี่ยโอ้โห
อ่าคุณอิวาโอะครับ
เออครับ
อยากจะลองทำให้กาใบนี้หายไปบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
อ๋อ
สบายๆนะ
โอ้ครับครับครับโอ้ได้ได้ได้
ทำได้อยู่แล้วเอาเลยเอาเลย
จะบอกให้อย่างนะครับถ้าค่อยๆไล่อากาศออกตอนใส่ลงไปแล้วก็มันจะค่อยๆหายไปได้ด้วยนะครับ
อะไร คือเอาฝาออกอะเหรอ
ครับ
ครับ
อ่านะเออ
มุมนั้นจัง
ทีนี้ก็ปล่อยใจสบายๆ
แล้วมันจะหาย
ใจเย็น
ค่อยๆทำกันแล้วกันนะครับ
เอออยากรู้ตื่นเต้น
ค่อยๆช้าๆ
ยังอยู่ไม่เห็นหายไปเลยอ่ะ
หายหายหาย
บอกให้ไล่อากาศออกไม่ได้ฟังเลยหรือไงแล้วเจ้าเซอร์นี่
อยากดูจากมุมนั้นจัง
อ้าวเฮ้ยไม่ได้ให้ทำแบบนี้
อ้าวจริง
ต้องให้น้ำมันเข้าไปใน
หรอกเหรอ
โอ้ต้องแบบนี้คว่ำ
กาสินะครับแบบนี้
เออ
ลงไปอ่ะคว่ำลงไปนะ
อ๋อเอาเอาคว่ำมาเหรอก็นึกว่าโถโถอะไรอะโดนด่าเลยอะ
ให้น้ำมันมาเข้าไปข้างในสิเจ้าเซอร์ อ่าแย่จริง หน้าเซ่อๆไม่น่าโง่เลย
โอ้พูดเหมือนกันจริงๆอะ
อืมฉันได้อยากให้นายหายไป
เอาดิ
แบบนี้ใช่
จริง
เอาเหอะ
ไหม
ให้อากาศมันเข้าไป
ๆอ่าให้อากาศเข้าไป
อ๋อฮะ
ให้อากาศเข้าไป
เอาเลยเอาเลย
อ๋อ
อะไรกันตกลงฟังเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
ทำยังไงล่ะเนี่ยกันแบบ
อะไร
ฮะ
นี้โอ้
เล่า
ไม่ฟังเลย
เข้าใจอ่ะ
กดลงไปดิโถ
เออ
เหนอะหนะมากเลยครับเนี่ยโหย
ให้น้ำมันเข้าถังปากกาสิ
เอาตะแคงข้างครับตะแคงตะแคง
ทำได้ไหมเนี่ย ผมไม่อยากทำมันเหนอะหนะ
เออ
ลองตะแคงลง
ฮะ
อ่ะเทคืนไปเลยดีกว่ามั้ง
อ๋อต้อง วาง
เออ
เออ
ตะแคงนะฮะ
ตะแคงแบบนั้นแหละตะแคง
อย่างนั้น
โอเค
ตะแคงค่อยๆค่อยๆ
แหละอย่างนั้นแหละเออ
เอาเลย
เอา
คว่ำลงไป
อย่างนี้นะครับ
นั่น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 
อ่าอ่า
อ่ะ
วางลงไป
อ่าอย่างนั้นล่ะ
วางลงไปวางลงไป
เออ
ครับ
อืม
ลงไป
อ่า
เออ
อ่า
โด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 เห็น
นั่นไง
ให้น้ำมัน
หาย
ไหมเห็นไหม
เข้าไปนั่น
ไปแล้วอ่ะ
อ่
แหละนั่นแหละนั่นแห
โอ้
า
ละ
สุดยอด
อ่า
หายไปแล้ว
ท้ายหาย
เลย
หายด้วย
ไปแล้วท้ายหายไปแล้ว
ค่อยๆหายแล้วนะ
ค่อยๆหายแล้ว
อ่าโอ้
ค่อยๆหาย
อ่า
กา
นะ
อ่
หายครับ
ค่อยๆหายไป
สุด
า
เลยเห็นไหม
ยอด
ให้อากาศมัน
โอ
น่ะนั่นนั่นนั่
เข้าไปเลยสิ
้จริง
น
ครับอ่
หาย
เห็นไหม
ด้วย
ไปแล้วอ่ะ
เห็นไหมเออ
าเป็นไงล่ะ
อ่าอ่า
อ่าทีนี้
สุดยอดเลยฮะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้พลิกขึ้นด้านบนเลย
อ่าพลิกไปด้าน
อ่า
โอ้สุด
บนเลยใช่ใช่ใช่
เออหายไป
ยอดสุด
แบบนั้นแหละ
แล้ว
นั
แบบนั้นแหละ
ยอด
เอ่อ
นเห็นไหมหายไปแล้วครับ
หายไปแล้วจริงๆเห็นแต่มืออย่างเดียวแล้วตอนนี้
เออใช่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 
โอ้ใช่โอ้ยยอดไป
เออ
อืม
นี่มันยังลง
อ่
เลย
ไปได้อีกนะเนี่ย
า
ใช่เหรอ
ดูสิเนี่ยเห็นไหม
โอ้
เห็นไหม
แม่แทบ
ครับ
ล่ะแทบจะไม่เห็นกา
จะไม่เห็นกาเลย
ใช่แทบจะไม่
เลยอ่ะ
นะเนี่ย
เห็นกาเลยนะเนี่ย
เออเห็นแต่มืออ่ะ
อืมมือจับก็จริงแต่ว่าไม่เห็นกาเลยใช่ไหมล่ะครับ
ใช่
อ๋อ
นี่
โอ้
ใช่
เห็น
ไม่เห็น
แต่
ไหมฮะ
กาเลยจริงๆด้วย
ว่านี่ไงมันก็
เออ
อ่ะสุด
ยังอยู่
ใช่
ยอด
ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ
อยู่อยู่อยู่
เออยอดเลยใช่ไหมล่ะฮะ
ยังจับโดนอยู่เลยครับตรงนี้
โอ
นี่แหละค้วามน่าสงสัยของการหักเห
อ๋อ
ครับ
ว้า
ละ
สุดยอด
ว
อ๋
จริงๆนะเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาช่วยกันทำให้มันหายไปทั้งหมดเลยดีไหมล่ะครับ
ให้หายไปทุกใบเลยสินะครับมาได้
อืมอ่า
นี่ไงทำเป็นแล้วนี
อ๋อ
่
โอ้ยอดไปเลยอ่ะดูดิ
นั่นไงค่อยๆหายไปแล้ว
ไม่เห็นแก้ว
หายอ่ะ
เห็นไหม
เลยนะ
พลิกลงไปแล้วก็นี่
อื ม
โอ้ดูสิ
หายไหมหายไหม
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
นั่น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 
หาย
แหมคุณนี่ทำของหายเก่งมาก
แก้วหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เลยถ้าอย่างนั้นเอาแก้วพวกนี้ด้วยสิครับ
ผมไม่เห็น
เอาไ
โอ้อยาก
อะไร
ด้นี่ไ
ลองทำบ้างจัง
จริงๆเลยนะเนี่ย
ง
เลยอ่ะ
เอออากาเดจังลองทำให้ฝากาน้ำหายไปดูได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่านี่ไง
ขอลองทำหน่อยนะคะ
อ่า
อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยลองดู
ครับ นี่ไงหายไหม
เอาล่ะจะลองดูนะทุกคนดูเวทมนต์ของฉันได้ดีๆ
อ่า
แค่ตะแคงหัวนิดเดียวมันก็หายไปแล้วล่ะ
นะ
นี่ไง
ครับ
อ๋อ
ยังไงหาย
อ่าเป็นไง
นั่นไง
เห็น
เป็นไงหาย
ไปแล้วจริงๆด้วย
ไหมเห็น
ไป
นั่นไง
ไหม
อ่า
เออ
หายไปละ
หายแล้ว
หายทั้งหมดทั้งอัน
อ่าดี
อ่
เลย
ดีดีดี
า
เออ
หายไปจริงๆด้วยอ้าว
รู้วิธีทำแล้วใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
คืนมาแล
เออ
รู้แล้วค่ะ
้ว
โอ้รู้วิธีทำแล้วเห็นไหมสุดยอดเลย
อื ม
ไอเนี่ยทำไปเล่นในงานวันเกิดเด็กๆคงจะทึ่งกันน่าดูเลยนะ